สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตรงประเด็นสำหรับวันนี้กับผมจำนงค์ ไชยมงคลนะครับ ขออนุญาตพูดคุยในประเด็น8ปีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกสักครั้งหนึ่ง คำถามที่ประชาชนโดยส่วนใหญ่ ถามไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือว่า8ปีแล้ว นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังอ่านอะไรไม่ออกอีกหรือ ยังไม่รู้อีกว่า8ปีที่รัฐธรรมนูญปี 60 ที่พวกท่านเขียนกันขึ้นมาเนี่ยนะครับ นะ ยังไม่เข้าใจอีกหรือว่า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มันหมายความว่าอย่างไร ก็เลยตั้งเป็นประเด็นคำถามให้เห็นว่า8ปีประยุทธ์ตอบไม่ได้ว่าทำไมต้องรอศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าพูดถึงกระแสสังคมณเวลานี้นะครับในภาคประชาชนจะเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ นักกฎหมาย ล่าสุดอดีตผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็ออกมาพูดเช่นเดียวกันว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นควรจะรู้ได้แล้วว่า กฎหมายที่ท่านเขียนกันขึ้นมาพวกท่านเขียนขึ้นมาเพื่อตัวท่านเองนั้นเนี่ยนะครับความหมายมันคืออะไรคำว่า8ปีของการเป็นนายกรัฐมนตรี นั่นก็หมายความว่า จุดประสงค์การไม่ให้เป็นนายก เกินกว่า8ปีเพราะไม่ต้องการให้รากงอก ในอำนาจ ของนายกรัฐมนตรี นั่นก็หมายความว่าประชาธิปไตยมันควรจะเปลี่ยนคน มันควรจะเปลี่ยนผู้บริหาร และไม่ควรจะฝังรากฝังโคลน กฎหมายจึงเขียนคำว่า8ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่วันนี้สิ่งที่แปลกที่สุดก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เข้าใจว่าคำว่า8ปีของการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นมันคืออะไร พยายามที่จะตีความเพื่อเข้าข้างตนเองว่า8ปีของผมต้องไม่รวมตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ผมเคยเป็นมาในสมัยยึดอำนาจก็คือยุคคสช.วันนี้ประชาชนเคาะแล้วล่ะครับพลเอกประยุทธ์ ประชาชนเคาะแล้วครับ นะว่าคำว่า8ปีของท่านครบแล้วหรือยัง ถ้าเราดูจากภาคประชาชนภาคสื่อภาคนักวิชาการภาคนักกฎหมายยกเว้นภาคเดียวคือภาคเฉลี่ย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เขาเคาะกันหมดแล้วครับ8ปี ครบแล้วครับก็คือจะครบในวันที่23สิงหา ที่จะถึงนี่แหละครับ นะอันนี้ครบแล้วครับ คุณสุทินคลังแสงออกมาบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็นับเองได้ ความจริงแกนับเองได้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า พอนับไปนับมาถ้านับกันแบบตามกติกานับตามกฎหมายอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย นับแล้วมันเข้าเนื้อครับ คือนับแล้วตัวเองหลุด นะหลุดจากการเป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่23สิงหานี้ถ้านับกันแบบตรงไปตรงมามันจะหลุดก็เลยแกล้งเป็นนับไม่เป็น สิ่งที่เรามาพูดกันท่านผู้ชมฮะไม่ได้แปลว่าเราจะเอาหลักความรู้สึกมาจับ แต่ความจริงในตัวกฎหมายรัฐธรรมนูญเองก็เขียนค่อนข้างชัดนะครับ นะ ศาลรัฐธรรมนูญเองเขียน กฎหมายรัฐธรรมนูญเองเขียนค่อนข้างชัดในมาตรา264ฮะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าเฮ้ยยังไม่ครบ8ปีหรอกสำหรับผม กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา264ให้เขียนไว้ ใน กฎหมายค่อนข้างชัดบอกว่า ให้คณะรัฐมนตรี ที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ ในวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้คือรัฐธรรมนูญปี60เนี่ย เป็นครม.ตามรัฐธรรมนูญนี้ครับ นั่นก็หมายความว่าคุณเป็นครม.ก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี60ก็คือยุครัฐธรรมนูญปี57นะยุคคสช.แต่พอมามีรัฐธรรมนูญปี60กฎหมายรัฐธรรมนูญปี60เขียนรองรับการมีตำแหน่ง คณะรัฐมนตรีในยุคคสช.ไว้ นั่นก็หมายความว่าการนับอายุต้องต่อเนื่องกัน การนับอายุต้องต่อเนื่องกันครับจะมาเว้นวรรคแล้วว่าเป็นยุคคสช.หรือยุครัฐธรรมนูญปี60ไม่ได้ครับ อันนี้ชัดนะ มาตรา260เขียนไว้ค่อนข้างชัด แนวทางปฏิบัติในเรื่องของการ แสดงรายการทรัพย์สินหนี้สินอะไรต่างๆนานาก็เช่นเดียวก็ใช้ในแนวลักษณะการต่อเนื่องโดยนับอายุเหมือนกัน แต่พอจะมาตีความว่า8ปีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นนับตั้งแต่เมื่อไหร่ กลับกลายเป็นว่า พยายามที่จะ ตีความเพื่อเข้าข้างตนเอง วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารออยู่อย่างเดียวครับ ได้ข่าวว่า ตอนนี้นะฮะ ลมหายใจเฮือกสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือศาลรัฐธรรมนูญ ลมหายใจเฮือกสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเวลานี้คือ ศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นครับ พูดง่ายๆต้องฝากฝีฝากไข้ไปกับศาลรัฐธรรมนูญครับ นะเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่อนข้างมั่นใจว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะวินิจฉัยว่าอย่างไร ผมมองอย่างนั้นนะครับ เพราะศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นศาลที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคน ตั้งมาครับ ในยุคคสช.จึงเกิดความมั่นใจ ว่า ยังไงก็แล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นอาจจะออก มาวินิจฉัยในลักษณะที่เป็นคุณสำหรับตนเอง ก็คือหมายความว่า8ปียังไม่นับรวมยุคคสช.
เลวร้ายที่สุดก็คือนับตั้งแต่ใช้รัฐธรรมนูญปี 60 สำหรับประยุทธ์นะครับเลวร้ายสำหรับประยุทธ์ครับแต่เลวร้ายสำหรับประชาชนนี่แน่นอนครับ เขาต้องนับของเก่าเข้าไปด้วย แม้กระทั่งวิษณุเองก็ยังชี้ทางบอกเอ้าประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะก็ยังสามารถทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีได้ตราบใดที่ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่วินิจฉัย หรือให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ อันนี้คือความหวังเดียวและหวังสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับก็คอยติดตามกันต่อไปครับแต่วันนี้อยากจะบอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า ประชาชนนั้นเขาเคาะแล้วครับ เขาเคาะ8ปีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วครับ นักวิชาการนักกฎหมาย นะครับคนที่มีความรู้มีความเป็นธรรม มองกฎหมายอย่างตรงไปตรงมาไม่เข้าข้างใคร เขาเคาะแล้วครับว่า8ปีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นจะครบก็คือวันที่23สิงหาคมที่จะถึงนี้ ท่านจะไปลากยาวจากนี้อีกไม่ได้แล้วครับมันครบแล้ว นะฮะอันนี้ก็ ต้องออกมาย้ำกันครับ ในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งขออภัยนะครับบางคนใช้คำว่าหน้าด้าน นะผมเองผมไม่ได้ใช้นะครับ แต่บางคนก็ใช้ว่าหน้าด้าน <laughs> เอาก็ว่าแล้วคนใช้นะครับ นะบางคนบอกว่า หนักกว่าคำว่าหน้าด้านเข้าไปอีก นะก็มีครับ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า สิ่งที่เราอยากเห็นบ้านเมืองณเวลานี้ เราอยากเห็นหลักเกณฑ์ที่มันชัดเจน นะฮะไม่ใช่ กฎหมายที่ปฏิวัติรัฐประหารร่างกันขึ้นมา ข้อใด นะตีความแล้ว ตัวเองจะเสียประโยชน์บอกว่าข้อนั้นใช้ไม่ได้ แต่ข้อใดตีความแล้วตัวเองได้ประโยชน์ก็บอกว่าข้อนั้นมันดี ทุกวันตีความกันแบบนี้นะครับนี่คือยุคเผด็จการยุคสืบทอดอำนาจ นะครับที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างแท้จริงครับ เรื่องถกเถียง8ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นมันไม่ควรจะถกเถียงกันเลย ถ้าเราได้ผู้นำที่ มี สำนึก นะครับไม่ต้องมานั่งนับไม่ต้องมานั่งคิด นะครับว่าจะแปลรัฐธรรมนูญปี 60 นั้นว่าอย่างไร ในหลักของความเป็นจริงวันนี้คือประยุทธ์อยู่เกือบครบ5ปีและจะครบคือ23สิงหานี้เท่านั้น และหลักก็หมายความว่าไม่อยากให้คนเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นอยู่ในตำแหน่งยาวนานจนเกินไปแล้วบ้านเมืองมันจะเสียหายรากมันจะงอกฝังรากฝังคนในอำนาจฝังคนในอำนาจเพื่ออะไรเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องอันนี้คือรัฐธรรมนูญเขาเขียนเพื่อป้องกันในสิ่งเหล่านี้ แต่วันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชากลับนับอายุไม่เป็น ต้องรอให้ศาลรัฐธรรมนูญนับให้ครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าอายนะครับ ผมคุยกับ พรรคพวกต่างประเทศแม้กระทั่งอดีตผู้ช่วยทูต ในต่างประเทศ เขาพูดเหมือนกับผมนี่แหละครับ เขาบอกคุณจำนงค์ นะหลักการคิด มันไม่ต้องไปลงรายละเอียดมาก เราต้องดูเป้าหมายของการเขียนกฎหมายว่าเขามีเป้าหมายคืออะไรเป้าหมาย8ปีก็คือ8ปี เป้าหมายไม่ได้เขียนว่า8ปีนับตั้งแต่เมื่อไหร่ในขณะเดียวกันรัฐธรรมนูญเขียนเพื่อยอมรับ คณะรัฐมนตรีในยุค รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี57เอามาต่อเนื่องกับรัฐธรรมนูญปี60อันนั้นก็ชัดแล้วล่ะครับ ว่าให้นับอายุรวมกัน และรัฐธรรมนูญเองก็ไม่ได้เขียนข้อยกเว้นไว้เลยว่าการเป็นรัฐมนตรีในยุคคสช.นั้น ไม่ให้มานับรวม การเป็นรัฐมนตรีในยุครัฐธรรมนูญปี60การไม่เขียนนั่นแหละครับหลักกฎหมายมหาชนเขาเรียกว่า ยอมรับตามนั้น อะไรที่ ไม่ได้เขียนเป็นข้อยกเว้นหรือข้อจำกัดไว้ในหลักมหาชนต้องยึดถือตามหลักทั่วๆไปนี่แหละครับ นั่นคือหลักทั่วๆไปของกฎหมายมหาชนครับ นะถ้าจะยกเว้นความรับผิดยกเว้นไม่ให้เอามานับก็ต้องเขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญปี 60 แต่การรัฐธรรมนูญไม่เขียนไว้ก็แสดงว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลึกๆรู้อยู่ดีครับว่าตัวเองครบอายุ8 ปีก็คือ 23 สิงหานี้ แต่รอลมหายใจเฮือกสุดท้ายที่ยังหายใจเป็นศาลรัฐธรรมนูญเพราะคาดหวังว่าศาลรัฐธรรมนูญน่าจะ นะครับน่าจะตีความแล้วตนเองได้ประโยชน์จากการตีความของศาลรัฐธรรมนูญ ครับวันนี้เอาแบบสั้นๆครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ว่าประชาชนเคาะแล้วหรือไม่ตอบกันมาเยอะๆแชร์กันไปเยอะๆนะครับขอบคุณที่ทุกแชร์ทุกท่านที่แชร์ด้วย นะลองเคาะกันดีนะครับ นะวันนี้เอาโพลแบบตรงประเด็นโพลตรงไปตรงมาเรานี่แหละครับ เคาะกันดูซิว่า8 ปีตามรัฐธรรมนูญนั้นควรจะเป็นเมื่อใด ควรจะครบ23 สิงหานี้หรือไม่หรือว่าจะอยู่อีก2 ปีเหมือนที่ประวิตรพูด ขนาดประวิตรพูดว่าประยุทธ์จะอยู่อีก2 ปียังกลับคำเลยนะครับ นี่แหละครับคือบ้านเมืองในยุคสืบทอดอำนาจบ้านเมืองในยุคเผด็จการ ครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ แสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับแล้วก็เขียนความในใจแสดงความเห็นมาก็เยอะนะครับสวัสดีครับจากออสเตรเลียครับโอ้คุณหนึ่งฤทัยนะครับคุณนรพสุบอกว่าอัตภานครองเมืองของแท้ครับอาจารย์ <laughs> อันนี้ก็เขียนกันเข้ามานะครับบอกว่าวางดอกไม้จันทร์ทั่วประเทศใส่ชุดดำทั่วประเทศกับความอัปยศแก่นายกรัฐมนตรีโอ้ น่าสนใจนะฮะ คือคนเวลามันดื้อเนี่ยมันต้อง อย่าเกรงใจอ่ะ ถ้าไม่ยอมลงประชาชนก็พร้อมใจวางดอกไม้จันทร์ให้ตู่ว่างั้นนะครับตั้งเองเหมือนสว อันนี้คุณปรีชาบอกผมอยากถามคนไทยทั้งแผ่นดินว่าถ้าตู่อยู่ต่อ คนที่แย่คือคนไทยหลายสิบล้าน คน นะแต่ศาลต่อไม่ได้เดือดร้อนอันนี้ก็เขียนกันเข้ามานะครับศาลรัฐธรรมนูญจะยังไงครับแม่ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็คอยดูกันแล้วกันว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินยังไง วันนี้ความเชื่อถือความเชื่อมั่นประชาชนคนไทยที่มีต่อศาลรัฐธรรมนูญนั้นต้องยอมรับนะครับว่ามีข้อกังขาอยู่มากพอสมควรในการวินิจฉัยหลายๆเรื่องที่ผ่านมาคราวนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นจะสร้างความเสื่อมให้กับศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีสำนึกพอ นะครับไม่อยากให้ใครมาต้องมาเสื่อมมาถอยเพราะตนเองอีก ต้องเคารพกติกาครับ23 สิงหา ประกาศหยุดยุติทันที หรือก่อน23ยุติทันทีครับเหมือนพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ที่หลายคนพยายามจะหยิบยกเข้ามา ว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกเปรมติณสูลานนท์นั้น ท่านไม่ต้องรอให้ตีความ บอกว่าผมพอแล้วข้าพเจ้าพอแล้วล่ะ นะครับก็ขอลาไปเพราะท่านรู้ครับว่าประชาชนไม่เอาท่านแล้ว ท่านก็ยอมครับแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นรู้ครับว่าประชาชนไม่เอาตัวเอง ถึงขั้นเวลาไปพูดที่ไหนบอกว่าพูดไปเดี๋ยวก็ไล่ผมอีกอ่ะก็คือแสดงรู้ตัวเองว่าประชาชนไม่เอาครับ แต่ยังฝืนจะอยู่ต่อ สองคนนี้ต่างกันครับระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกเปรมติณสูลานนท์จะเอามาตรฐานพลเอกเปรมมาเทียบเคียงกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าจะยาก ลมหายใจเฮือกสุดท้ายวันนี้รอพึ่งศาลรัฐธรรมนูญแต่ประชาชนตัดสินเรียบร้อยแล้วครับว่า8ปีประยุทธ์ครบ23สิงหาที่จะถึงนี้ ครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ได้กรุณาแสดงความคิดเห็นนะครับ จากนี้ไปไม่ว่าพี่น้องที่ติดตามทาง YouTube ติดตามทาง Facebook หรือว่าแม้กระทั่ง TikTok Instagram ต่างๆแสดงความคิดเห็นกันไว้เยอะว่าครบอายุเมื่อไหร่ของพลเอกประยุทธ์ 23 หรือว่าต่อไปให้ครบ 8 ปีตามรัฐธรรมนูญปี 60 ที่พยายามจะตีความเข้าข้างตัวเองกัน ครับผมจำนงค์ ไชยมงคลขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ